เมื่อเร็วๆนี้ข้อมูลจากอุตสาหกรรมโลจิสติกส์แสดงให้เห็นว่า ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อุปทานและอุปสงค์เพิ่มมากขึ้นอย่างมีเสถียรภาพทั้งคู่ สหพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อของจีนหรือ ซี เอฟ แอล พี แสดงให้เห็นว่า เดือนพฤษภาคม ดัชนีโลจิสติกส์อีคอมเมิร์ซของจีนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก จุด เพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก จุด มากกว่าเดือนเมษายน หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนีรายย่อยของธุรกิจโลจิสติกส์อีคอมเมิร์ซเพิ่มขึ้นเป็นระดับสูงสุดของปีนี้ ทั้งนี้อัตราการเติบโตเทียบเท่ากับระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสี่ มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมา ส่วนยอดการจัดส่งโลจิสติกส์อีคอมเมิร์ซของพื้นที่ทั่วประเทศจีนล้วนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภาคตะวันตกได้เพิ่มมากสูงสุด ดัชนีรายย่อยสำหรับโลจิสติกส์อีคอมเมิร์ซในเขตชนบทก็เพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุดของปีนี้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก จุด เพิ่มมากกว่าเดือนเมษายน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แรงกระตุ้นจากนโยบายรัฐบาลสินค้าเก่าแลกใหม่ทำให้เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้บริโภคนำผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์และของใช้ในครัวเรือนเก่ามาแลกใหม่ เนื่องจากมีเงินอุดหนุนและส่วนลดจำนวนมาก